1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว ขาดอีก3ขาดใครขาดใคร ขาดข้าวต้ม ทองดำ แล้วก็ข้าวสวย มีมากินก็คือข้าวจี่ สาวอ้อน ข้าวปั้น โกโก้ ข้าวผัด เชอรี่ ข้าวนึ่ง ข้าวตัง ข้าวปุ้น ถุงทอง ขาดทองดำ ข้าวต้ม แล้วก็ข้าวสวย กินกันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ข้าวผัด นั่นคือข้าวผัด ข้าวผัด อ้าว ข้าวนึ่ง ย้ายถ้วยแล้วข้าวนึ่ง ข้าวผัดกินให้อิ่มผัด มองอะไรผัด อิ่มไปแล้วเหลืออีกหนึ่งข้าวปุ้น นี่ข้าว เหลือข้าวนึ่งยังไม่อิ่ม โกโก้ ข้าวจี่ ข้าวปุ้น ข้าวปั้น อ้อน อิ่มหรือยัง อ้อนแมวหางกวัก อ้าว ถุงทองอิ่มอีกหนึ่ง อ้าวข้าวสวยมากินต่อ นี่ข้าวจี อะไรล่ะลูก อะไรล่ะลูกอ่อน มาหานี่จะมานั่งตักนะเนี่ยสาวอ้อนเนี่ยสาวอ้อนจะมานั่งตัก เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวค่อยนั่งเดี๋ยวค่อยนั่งแป๊บหนึ่ง นู่นนู่น โกโก้ ข้าวปั้น ข้าวสวย ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มเชอรี่กินต่อ ทำอะไรไอ้สาวอ้อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า